Aestheta Wellness and Aesthetic Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแห่งล่าสุดของประเทศไทย เปิดประตูต้อนรับคนรักสุขภาพอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ ตอบรับความต้องการของคนยุคใหม่ที่แสวงหาวิถีชีวิตที่ดี แข็งแรงทั้งกายและใจ ง่ายสะดวกยิ่งขึ้น ณ โครงการ f e l Aesthetic and Wellness Center อาณาจักรแห่งการดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวมแห่งล่าสุดใจกลางกรุงเทพ โดยพร้อมดูแลสุขภาพและความงาม และบริการที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยผสานความเชี่ยวชาญของแพทย์ชั้นนำที่มีชื่อเสียง ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย เวชศาสตร์ฟื้นฟู และเวชศาสตร์การป้องกัน ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Aestheta ค่ะ
สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสู่ Aestheta Wellness and Aesthetic Center นะครับที่นี่เราเป็นศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และก็เวชศาสตร์ความงามนะครับเพื่อที่จะดูแลสุขภาพและก็ความงามให้กับลูกค้าทุกคนที่เข้ามานะครับโดยที่เป็นศูนย์การดูแลสุขภาพแบบครบวงจรนะครับแล้วก็ออกแบบการดูแลสุขภาพ เฉพาะบุคคลครับ ก็อย่างจุดเด่นที่นี่เลยนะครับเราจะเริ่มการดูแลทุกท่านนะครับด้วยการตรวจสุขภาพก่อนนะครับเพื่อรู้เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพของแต่ละบุคคลนะครับเพื่อที่จะให้ทางคุณหมอเนี่ยได้สามารถออกแบบการดูแลได้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องอะไรบ้างนะครับต้องการดูแลในเรื่องไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลของเราที่นี่เนี่ยแต่ละคนจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัญหาสุขภาพนะฮะแล้วก็ความกังวลของแต่ละบุคคลครับ
ค่ะเราเน้นเป็นการรักษาโดยแบบเฉพาะบุคคลนะคะเพราะว่าแต่ละคนจะมีปัญหาไม่เหมือนกันเช่นบางคนพยายามลดน้ำหนักด้วยตัวเองแล้วทำไม่ได้เราก็มาตรวจหาเพิ่มเติมว่าคนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องสารอาหารเรื่องฮอร์โมนเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอการไม่ได้ขยับร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะปัญหาที่พบบ่อยตอนนี้ก็จะเป็น มนุษย์ออฟฟิศซินโดรมปวดเมื่อยนอนไม่หลับลดน้ำหนักไม่ได้อ่อนเพลียเรื้อรังอะไรพวกเนี้ยค่ะเราก็จะมีวิธีช่วยหลายๆทางอาจจะมีวิตามินทานฉีดหรือว่าออกโปรแกรมที่เหมาะกับแต่ละคนได้ค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าทำได้ง่ายขึ้นเช่นบางคนเรารู้สึกว่าทำไมเรานอนไม่หลับ เรามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เราพยายามแก้ไขด้วยตัวเองไม่ได้พอเราตรวจหา ปัญหาที่แท้จริงว่ามันเริ่มจากตรงไหนแล้วเราก็แก้ให้ตรงจุดเขาก็จะได้รับผลลัพธ์ที่มันชัดเจนค่ะ
จริงๆ ตอนนี้นะครับจากช่วงที่เราเปิดมาเนี่ยเรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับการตรวจสุขภาพฟรีนะครับเรื่องของตรวจเลือด 25 รายการนะครับรวมถึงการตรวจค่าความอักเสบของร่างกายนะครับการตรวจค่าน้ำตาลสะสมนะครับซึ่ง 3 ตัวเนี้ยพอตรวจปุ๊บเนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยว่าแต่ละท่านเนี่ยควรจะต้องได้รับการดูแลในเรื่องอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าคุณหมอจะออกแบบการดูแลแต่ละท่านยังไงได้บ้างนะฮะ จริงๆถือว่ารูปแบบการรักษาแบบนี้ค่อนข้างจะใหม่นะครับแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะฮะคืออย่างที่คุณหมอแจ้งให้ทราบก็คือแต่ละคนมีปัญหาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราแก้โดยการแก้ด้วยพฤติกรรมนะฮะรวมถึงการออกแบบวิตามินหรือว่าการดูแลสุขภาพที่เฉพาะบุคคลเนี่ยมันจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเข้าคือยังไงเนี่ยเรามีการวัดผลอยู่แล้วในเรื่องของการตรวจสุขภาพเนี่ยมันสามารถบอกเราได้อยู่แล้วว่าก่อนทำการรักษากับหลังการทำการรักษาเนี่ยมันมีอะไรที่แบบพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยครับจริงๆอยากให้ลองเปิดใจนะครับแล้วก็เริ่มการดูแลร่างกายตั้งแต่ตอนอายุยังน้อยเชื่อได้ว่าพอเราดูแล ร่างกายตั้งแต่ที่เรายังอายุน้อยเนี่ยมันสามารถ recovery หรือว่าการฟื้นฟูได้เร็วนะครับแล้วก็ป้องกันการเกิดโรคที่เป็นโรคของมนุษย์เมืองอย่างหลายๆโรคนะครับเช่น โรคความดันหัวใจอะไรต่างๆเนี่ยคือถ้าเราดูแลเร็วโรคแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการป้องกันยังไงก็ดีกว่าการรักษาอยู่แล้วใช่ครับอย่างการเดินทางของที่นี่เนี่ยเราตั้งอยู่สี่แยกรัชดาลาดพร้าวซึ่งค่อนข้างสะดวกนะฮะเราอยู่ตรงข้ามกับ สถานีรถไฟใต้ดิน MRT ลาดพร้าวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเดินทางได้สะดวกสบายแล้วก็ แม้แต่ทางการเดินทางด้วยทางรถเองก็มีที่จอดรถ
หรือแม้แต่คนที่ตรวจสุขภาพแล้วก็ตามนะคะบางคนตรวจมาอาจจะปกติหมดเลยแต่เรายังมีอาการที่เรารู้สึกว่าเราอยากแก้ไขมันทำให้ชีวิตประจำวันเรามันแบบไม่เต็มที่เท่าที่เราต้องการเช่นเรารู้สึกว่าเราเพลียง่ายเราความจำแย่ลงเราสมาธิไม่ดีเรามูดอารมณ์แบบเดี๋ยวเหวี่ยงเดี๋ยวเศร้าง่ายอะไรเงี้ยให้ทุกคนดูแลทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะก็คือเราควรจะต้องเข้ามาคุยกันว่าตรงไหนที่คุณหมอช่วยแก้ไขปัญหาให้ได้บ้างค่ะ